สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้แอนมาทำขนมปังอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นขนมปังโอวัลตินนะคะ มีส่วนประกอบของผงโอวัลตินนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของนมโอวัลตินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าเพื่อที่ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มต้นด้วยการใส่ของเหลวลงไปนะคะ นั่นก็คือโอวัลตินกรองนั่นเองนะคะ แบบ UHT นะ ใส่ลงไปเลย จริงๆแล้วในสูตรเนี่ยใช้นมช็อกโกแลตก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ว่าเพื่อความเป็นโอวัลตินแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะที่เอ็นใช้ นี่ นะคะ ตามด้วยไข่ขาวค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะใช้แต่ไข่ขาวนะคะ ชั่งประมาณ 40 กรัมนะคะ ไข่ขาวจากไข่ 1 ฟองนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ยีสต์ค่ะ เริ่มเปิดเครื่องเบาๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ในส่วนนี้ใช้พยางช่วยคนด้วยก็ได้นะ เขาจะได้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะนำเอานี่ค่ะ ผงโอวัลตินนะคะ มาผสมกับ แป้งก่อนนะคะ ก่อนแป้งขนมปังก่อนที่จะนำลงไปผสมนะคะ คนๆเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เราคนๆนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็เพิ่มความแรงของเครื่องด้วยนะคะ โอเค เริ่มเข้ากันแล้วนะ เอ็นจะใส่เนยลงไปนวดเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปนวดผสมแล้วนะคะสำหรับเครื่องอังคัสลัมเนี่ยแอนจะใช้เวลานวดประมาณ 25 นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็นวดครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งออกมาตัดแบ่งกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คฟิล์มกันด้วยนะคะ ว่าฟิล์มน้องจะสวยงามแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คฟิล์มกันเลยดีกว่านะคะ ทำได้ด้วยการตัดแป้งออกมาหน่อยนึงนะ แล้วก็นำมาขึงเช็คฟิล์มดูนะคะ โอ้โห อังคัสรัมคือไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคุณผู้ชม ได้ฟิล์มแบบบางมากนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ก็คือโอเคแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาตัดแบ่งแป้งเลยนะคะ เช่นเคย แอนจะพักแป้งแค่รอบเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตัดแบ่งแป้งครั้งแรกเนี่ยให้ได้ขนาดเลยนะคะ แล้วก็เราจะพักแป้งให้คลายตัวนะ โอเค ก็จะได้1 โลฟใหญ่นะคะ กับอีก1 โลฟเล็ก 170 กรัมนะ 3 ก้อน แล้วก็อันนี้สำหรับใครที่ไม่อยากเอาใส่โลฟนะคะ จะทำมาเป็นขดๆนะคะ เป็นแบบได้ประมาณ 4 ก้อนนะ แบ่งเป็นก้อนละ 50-60 กรัมนะก็ได้นะ แต่ว่าแอนจะเอาใส่โลฟเล็กนะคะ ก็จะ แบ่งเป็น 2 ก้อนแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นเกลียวนะคะ ใส่เข้าไปในโลฟ 131 ก็จะเป็นโลฟใหญ่ 1 โลฟเล็ก 1 นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคลึงกลมเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะพักแป้งให้เขาคลายตัวนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวมาขึ้นรูปลงพิมพ์กันเลยค่ะ เอาล่ะ อยู่ๆก็ฝนตกหนักนะ <laughs> คุณผู้ชม ถ้ามีเสียงรบกวนบ้างก็ขออภัยนะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปก่อนก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นพิมพ์ 260 กรัมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เทียบกับไซส์ปกติ 450 กรัมนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ไซส์เขาก็จะต่างกันประมาณหนึ่งนะคะ เอาละ เรามาใส่พิมพ์เล็กกันก่อนดีกว่า โอเค วิธีการนะคะแอนก็จะ พยายามยืดเขาออกนะคุณผู้ชม ก็โรให้เป็นเส้น จะขึ้นรูปง่ายๆค่ะ ขึ้นรูปเป็นแบบเกลียวนะ โอเค ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เสร็จแล้วอันก็จะเอามาไขว้กัน ประมาณนี้นะคะ แล้วทำให้เขาเนี่ยได้ไซส์ ความยาวเนี่ยเท่าๆกับพิมพ์นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วก็ยกลงไปเลยนะคะ แล้ววางชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ โอ้ยฟ้าร้อง วางชิดขอบด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรอให้เขาเนี่ยขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ ก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วมาดูน้องก้อนใหญ่กันดีกว่า เราก็จะรีดเขาออกนะคะ ทำเป็นแบบสวิสโรลนะ แบบที่แอนเคยทำบ่อยๆ พับนะคะ แล้วก็รีดให้ยาวออก ใช้วิธีการรีดออกนะคะ อย่าดันแป้ง เดี๋ยวโดเขาจะฉีกขาด แล้วก็กดปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้บางออกนะคะ จะได้เก็บปลายได้ง่ายนะคะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ม้วนค่ะ ม้วนให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บปลาย ให้มิดนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะนำใส่พิมพ์เลย นี่นะคะ นี่นะคะ อีก2ก้อนก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ก็จะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะใช้กำปั้นนะคะ กดเบาๆนะคะ พิมพ์นี้ก็เช่นกันนะคะ รอให้ขึ้นฟูเป็น2เท่าก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูน้องกันดีกว่านะคะ ตอนนี้น้องก็ขึ้นฟูเป็น 2 เท่าแล้วนะคะแอนใช้เวลาไปเกือบ 2 ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นนะคะทำในห้องแอร์แล้วไม่พอฝนตกอีกก็เลยทำให้อากาศเย็นมากขึ้นไปใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ก็โอเค ขนมปังของเราได้ที่แล้วล่ะ เดี๋ยวแอนจะนำเข้าอบเลยนะคะ วันนี้จะอบแบบเปิดฝานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็สุกออกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเอาเขาออกจากพิมพ์กันเลยดีกว่า โอเค พอออกจากเตาร้อนๆนะคะ เช่นเคยเราก็จะมาทาหน้าขนมนะคะด้วยนมข้นจืดนะคะ เดี๋ยวจะรอให้ขนมปังนะคะเขาเย็นตัวลงอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อของขนมปังกันค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ ขนมปังก็เย็นแล้วนะคะ เรามาฉีกดูเนื้อขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ พร้อมยัง <laughs> 1 2 3 ตื่นเต้นทุกครั้งที่จะต้องฉีกดูเนื้อขนมปังนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม น้องนุ่มนิ่มมากนะคะ ดูเขาซะก่อน ดูเขาซะก่อนนี่นะคะ มาดูเนื้อขนมปังกันดีกว่านี่นะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ไม่ธรรมดา นี่นะคะ นี่นะคะ ลองดูกันนะ นี่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง AnnMade กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ